สำหรับ EP นี้ จะพาทั้งหลายได้รู้ถึงประวัติ ของสถานที่ แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างไร ซึ่ง EP ก่อนหน้านี้เราก็ได้ชมสถานที่โดยรอบ ด้านหลัง หรือด้านหน้าของทุกท่านที่กำลังชมอยู่นั่นเป็นที่ตั้งของต้นไม้ ที่มีความเกี่ยวข้องในพุทธประวัติเราเรียกว่าอัชชปาลนิโคธ ซึ่งไปตามบาลีก็คือต้นไม้เป็นที่อยู่ของชาวบ้านโดยเฉพาะ คนเลี้ยงแพะเลี้ยงวัวในสมัยครั้งพุทธกาล ซึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่ศักดิ์สิทธิ์อินเดียในสมัยก่อนนั้นนับถือเทพเจ้า ซึ่งยังไม่มีพุทธศาสนา ชาวอินเดียในสมัยนั้นหากแม้นได้สตรี นะครับหรือว่าได้ลูกสาวครั้นลูกสาวเติบใหญ่ขึ้นมา ก็จะพา ลูกสาวนั้นมาประกอบพิธี อย่างสถานที่ ที่เชื่อว่ามีลูกเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่ๆดังนั้นต้นอัชชปาลานิโคธนี้เป็นต้นไม้ประจำคู่บ้านคู่เมือง ตั้งอยู่ภายใน เขตตำบลอุรุเวลาเสนานิ นางสุชาดาก็เป็นลูกของนายบ้าน นะครับที่ปกครองอยู่ภายในตำบลนี้ครั้นลูกสาวเติบใหญ่ขึ้นมาก็ตามความเชื่อของชาวอินเดียในสมัยครั้งพุทธกาลนั้น ก็นำลูกสาวมาตั้งอธิษฐาน ภายใต้ต้นไทรแห่งนี้ผู้หญิงอินเดียนี้จะขอพรอยู่2ประการ1คือหากแม้นจะพบรักชายใดก็ขอให้มีวรรณะหรือมีตระกูลเสมอกัน เพราะชาวอินเดียนั้นก็ถือเรื่องของวรรณะหากแม้นแต่งงานหรือ มีคู่รักต่างวรรณะลูกเกิดมาก็จะเป็นจัณฑาล 2หากแม้นมีครอบครัวแล้วไซ ขอให้มีบุตรชาย ซึ่ง ความเชื่อของชาวฮินดูนั้นหากแม้นพ่อแม่เสียชีวิตไป คนที่จะจุดไฟ ในขณะที่ประกอบฌาปนกิจศพหรือเผาศพนั้นจะต้องเป็นลูกชาย เพราะว่า หากแม้นได้ลูกชาย เป็นคนจุดไฟเผาศพเผาสรีระร่างดวงวิญญาณนั้นก็จะขึ้นสู่สวงสวรรค์ ดังนั้นนางสุชาดาครั้นเติบใหญ่เป็นสาวแรกรุ่นนางก็มาอธิษฐานขอพรณสถานที่แห่งนี้ ภายหลังมา นางได้พบรักกับหนุ่มเศรษฐีเมืองพลาสี ก็ได้ย้ายไปอยู่ตระกูลของสามี ในคัมภีร์หรือในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า นางเนี่ยมีลูกชายชื่อว่ายสะ นะครับ ชื่อว่ายสะ พอพรทั้งสองประการนั้น ถึงพร้อมนางก็นึกถึงสิ่งที่ตนเองเคยบนบานศาลกล่าวเอาไว้ จึงเดินทางกลับมายังตำบลอุรุเวลาเมืองพุทธคยาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะแก้บน โดยนั้นเลือกเอาอาหารที่เลิศอันประเสริฐในสมัยนั้นก็คือจะทำข้าวมธุปายาส เพื่อถวาย ในประวัติได้กล่าวเอาไว้ขั้นตอนของการทำข้าวมธุปายาสนั้นละเอียดแล้วก็ประณีตมาก โดยการนำวัว 1,000 ตัวคัดวัว จนเหลือวัวที่สมบูรณ์ที่สุด เอาน้ำนมที่ ของน้ำวัว ของวัว ที่สมบูรณ์ที่สุดนั้นมาทำข้าวมธุปายาส ซึ่งในครานั้นเองกล่าวถึงพระมหาบุตรเจ้าของเรา หลังจากทรง ละความเพียรจากการบำเพ็ญทุกขกิริยาหันกลับมาบริโภค พระองค์นั้นได้เสด็จลงจากถ้ำดงคัสสิริ แล้วมาทรงสนามที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา มาประทับอยู่ภายใต้ โคนต้นอาชัปปรานิโคตแห่งนี้ ซึ่งตรงกับวันที่สตรีสุชาดานั้นได้ มีความประสงค์จะทำพลีกรรม หรือทำการแก้บนณสถานที่แห่งนี้ จึงได้สั่งให้หญิงใช้ชื่อว่าปุณณทาสีเดินทางมาทำความสะอาดปัดกวาด ซึ่งหญิงใช้ได้มาเห็นพระมหาบุตรเจ้า ในการนั้น แม้ร่างกายของพระองค์นั้นจะสู้ผอม แต่ด้วย บุญบารมีที่พระองค์นั้นจะได้ตรัสรู้ พระวรกายนี่กลับอ้วนท้วนสมบูรณ์และเปล่งฉับพลันนรังสี เป็นเหตุทำให้สตรีปุณณทาสีเห็นแล้วตกใจเข้าใจผิด คิดว่าเป็นลูกเทวดา ก็นำความนี้ กลับไปยังเรือนคฤหาสน์แจ้งให้แก่นางสุชาดา นางสุชาดาได้กล่าวกับหญิงใช้ว่าหากแม้เป็นความจริง จะให้รางวัล นางดีใจมากปิติจึงได้นำข้าวมธุปายาสใส่ถาดทองคำ100,000 กหาปณะ มาน้อมถวายแก่ลูกเทวดาด้วยความเข้าใจผิด ภายหลังมา นาง รู้ว่าเป็นพระมหาบุตรเจ้าออกประพฤติปฏิบัติธรรมแสวงหาโมกษะคือความหลุดพ้น ด้วยความปิติที่นางมีโอกาสได้ทำบุญ จึงได้น้อมถวายข้าวมธุปายาสพร้อมด้วยถาดทองคำ ให้แก่พระมหาบุตรเจ้าณสถานที่แห่งนี้ และนางได้กล่าวว่านางเคยตั้งอธิษฐานณสถานที่แห่งนี้แล้วประสบความสำเร็จ ขอความปรารถนา ขอสิ่งที่พระองค์ตั้งจิตอธิษฐานจงพลันสำเร็จเถิด ด้วยความปิติที่นางนั้นได้มีโอกาส ถวายอาหาร จึงได้ยกทาสปุณณทาสีให้เป็นน้องสาว แล้วมอบคฤหาสน์ปราสาท ให้เป็นที่อยู่ให้เป็นบ้าน ส่วนตนนั้นกลับไปอยู่ตระกูลสามีที่เมืองพาราสี ดังนั้นเราจะเห็นว่าตามพุทธประวัติ พระมหาบุตรเจ้าหรือพระพุทธเจ้าของเรา พระองค์เสด็จมาสถานที่แห่งนี้ก่อนที่จะ เลือกไป ประทับภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นี่คือเหตุการณ์ สำคัญนั่นก็คือสถานที่ที่เกี่ยวข้อง ของสตรี ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสองบุคคลผู้ถวายอาหารกันเลิศก่อนที่พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นจะตรัสรู้จึงนำพาเราทั้งหลายได้มาชมแล้วก็ได้รู้จักสถานที่นั่นก็คืออัชชปาลนิโคธ ต้นไทรเป็นที่อยู่ของบุคคลผู้เลี้ยงแพะดังนั้นก็ฝากติดตาม EP ตอนต่อไป พระพุทธองค์นั้นไม่เพียงเสด็จมาก่อนจะตรัสรู้เท่านั้น แม้ภายหลังตรัสรู้แล้ว พระองค์ยังเสด็จมาสถานที่แห่งนี้ถึง2ครั้ง2คราเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามตอนต่อไป